รองประธานคณะกรรมการมูลนิธิ ปัญญาธโร ท่านกรรมการ และคณะ ในนามโรงเรียนบ้านหนองกุงวันดีประชาสรรค์ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ ท่านกรุณา นำหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับ มาทำบุญ อันเป็นกุศล ให้แก่พี่น้องเรา บ้านหนองกุงวันดีประชาสรรค์ทั้งสามหมู่บ้าน นะครับสืบเนื่องจาก ได้รับการประสาน นะครับจากคุณครูราตรีจากว่ามีผู้ใจบุญ ที่จะมา ทำบุญในนามของมูลนิธิ วัดป่าหนองแซง อำเภอหนองบัวซอ จังหวัดอุดรธานี เผอิญท่านไปหลายที่หลายแห่ง นะครับท่านก็ไปนอกที่กาฬสินธุ์บ้างตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง แต่เป็น น้ำใจเป็นทุนที่ไม่มาก แต่มาที่เรา นะครับโดยการประสานของครูราตรี นะครับ ได้มากเป็นประวัติศาสตร์ ที่อื่นได้สามทุนสี่ทุนแต่ที่ตรงนี้ ได้เป็นสิบทุน เพราะนั้นจงเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราที่ท่านหลั่งน้ำใจไหลน้ำใจลงมาให้ในตรงนี้นะครับ ในนามโรงเรียนบ้านหนองกุงวันดีประชาสรรค์ผม ท่านกรรมการศึกษาพี่น้องผู้ปกครองนักเรียนก็ขอต้อนรับ ท่านรองและคณะด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอบคุณครับ